อยากเติมเกมที่ราคาถูกถูกต้อง Elasticshop มีเกมมากมายให้เลือกซื้อนะครับ รวมถึงปลอดภัยบริการดี และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สามารถ add ไลน์รวมถึงทักเฟซแฟนเพจ Elasticshop ได้เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอณจังหวะนี้นะครับผม รวมถึงสามารถกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์คลิปของเราได้เลยนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาดู skill และก็ดูตัวละครนะครับผมที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยกันนะฮะขอบอกก่อนเลยละกันนะครับ คลิปนี้ยังไม่ได้เป็นการที่จะมารีวิว skill ของแต่ละตัวที่ผมจะมาให้ดูนะครับ แค่จะมาดูความเท่และความสวยงามของแต่ละตัวที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยละกันนะครับผมสำหรับคนที่อวยละกันเนาะซึ่งในการที่จะแปล skill นะครับผมจะมีอีกคลิปแน่นอนนะฮะแล้วก็จะแยกเป็น อี พี อี พี ไปนะครับไม่งั้นผมบอกให้เลยว่ายาวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตัวละครก็เยอะแยะพอสมควรนะครับเริ่มที่ตัวละครตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมไคโตะนะครับผมตัวละครตัวนี้จะมาเป็นสาย damage สีฟ้าเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill กันก่อนครับผม skill ที่หนึ่งครับเป็นการสับปกตินะฮะ skill ที่สองครับผมโอเคครับแอนิเมชันประมาณนี้เลยมีพายุเข้ามานะครับผมและ ultimate skill ครับทุกคนมาดูซิว่าจะเท่แค่ไหนเป็นการร่ายรำบทเพลงนะครับผมปึ๊บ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 โอเคครับซึ่งตัวละครตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเจอกันแล้วในด่านนะฮะ <laughs> แม่งยากชิบหายเลยไอตัวนี้นะฮะในด่านสุดท้ายเนี่ยต่อไปตัวละครที่สองนะฮะวานิสซ่าจังนั่นเองนะครับผมรับบทมาเป็นตัวละครสาย damage สีเขียวนั่นเองนะครับผมมาในชุดว่ายน้ำซะด้วยโอ้โหโจมตีไปก่อนหนึ่งทีต่อยธรรมดานะครับผมและ skill ที่สองครับเป็นยังไงปาบอลครับปบบอลชายหาดนะฮะแล้วก็แจก buff ให้กับตัวเองด้วย skill ที่สามครับทุกคนโอ้โหสุดยอดความสวยงามนี้มันอะไรกันโอ้โหไอ้ยาวซะด้วยแอนิเมชันยาวด้วยครับแล้วก็ปล่อยได้มาสับไปตรงข้ามนะฮะแถมมีใบด้วยโอเคครับผมตัวละครประมาณนี้เลยสำหรับวานิซ่าจังนะฮะต่อไปครับทุกคนอัตตาพระเอกของเรานะครับผมที่สาวๆชอบนะฮะมาเป็นตัวละครสาย debuff สีแดงนะครับผมก็ยืนตีมชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะทุกคนนะตีธรรมดาก่อนครับปึ๊บปึ๊บโอเคต่อไปครับผม skill นี้ฮึบเฮ้ยปิดตาด้วยว่ะสับแตงโมครับทุกคนโอ้โหอันนี้ฉากในอนิเมะล้วนๆเลยนี่ว่ะสุดยอดแต่ถ้าจะไม่ผิดชามิตีไม่ใช่เหรอต่อไปครับผม skill ที่สามครับโอเคครับผมโอ้โห สเก็ตบอร์ดไอ้สกีสับไปโบ๊ะไปทีนึงโอเคผมตีเป้าเดี่ยวนะฮะตัวนี้นะครับผมก็เป็นการยั่วยุเป้าหมายได้ต่อไปครับผมตัวละครที่ทุกคนรอคอยกันนานแสนนานครับผมโนเอลซีซั่นสองนะครับมาในชุดว่ายน้ำนะฮะแล้วก็เป็นเป็นตัวละครสาย damage สีแดงซะด้วยนะครับผมโจมตีไปเลยครับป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 ับนะครับผมประมาณนี้ skill ที่สองครับผมเป็นการแจก buff นะครับผมโบ๊ะมาหนึ่งทีครับผมแจกสองโล่เลยนะฮะสุดยอดต่อไป skill ที่สามครับผมอนิเมะเป็นยังไงโอ้โหน่ารักมากๆแบบเขินๆนิดนึงโอ้ skill นี้ใส่อัตตาล้วนๆแน่นอนครับบ๊อบ skill หมู่ด้วยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวเวตโต้นะครับเวตโต้ตัวนี้นะครับผมยังไม่มาในเซิร์ฟไทยนะฮะก็จะเป็นเวตโต้สายแท้งสีเขียวนะครับผมก็ตอนที่เขาเปิดดวงตาที่สามได้แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมต่อยธรรมดาไปหนึ่งทีเป็นหมัดเสริมเกราะนะฮะแล้วก็ skill ที่สองครับผมโหหน้าไม่โคตรน่ากลัวเลยวะโอ้โหแล้วก็ฮิวตัวเองมานะครับผมโอเคครับก็บอกกับตัวแท้งหน่อยละกันแล้วก็ทำ damage ครับผมยังไงโอ้โห skill แม่งดูแบบน่าเกรงขามจัดๆเลยนะฮะโอ้โหอันนี้มันคือท่าไม้ตายนี่หว่าบลักขึ้นเต่าบึ้มโอ้โหแล้วก็ติดยั่วยุได้นะครับผมโอเคครับโอ้โหไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่ความน่ากลัวนี่เต็มสิบเลยตัวละครต่อไปครับผมชาร์ลอตนะครับผมมาในซีซั่นสี่นะครับผมก็มาในธีมของเอ่อพนักงานบริษัทใช่ไหมเนี่ยเออน่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับผมหรือว่าเป็นครูอะเออดูไม่ถูกจริงๆนะครับน่าจะพนักงานแหละตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมโอเคครับแล้วก็เหมือนมีการโต้กลับป่ะอันนี้อันนี้เดานะครับแล้วก็เป็นการแจก buff ให้กับตัวเองครับหืมขยับแว่นนิดนึงเหมือนโคนันครุงแล้วก็ skill ที่สามครับทุกคนเอ้ยยุยุโมโหครับเอ้ยน่าจะเป็นครูแหละอันนี้ครูแหละได้เกรดศูนย์อย่างนี้ชัดแล้วโอเคเลยอันนี้คือศูนย์ครับอันนี้คือชัดแล้วน่าจะเป็นครูครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นสายแบบอันนี้แน่เลยเคาน์เตอร์แน่นอนเลยครับโอเคผมต่อไปผมชามี่ในชุดว่ายน้ำของเรานะฮะผมอยากให้ชามี่นะครับผมมีร่างแบบตอนโตบ้างอ่ะผมว่ามันเท่มากเลยนะเอาตรงๆปะเออมันดูสวยมากๆเลยครับตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับทุกคนเป็นการฮิวเลือดนะครับผมแล้วก็แจก เอช พี เพิ่มมาหนึ่งหน่วยนะครับแล้วก็ปรุงอาหารน้ำแข็งใสมาครับผมโอเคเป็นสายฮิวเหมือนเดิมตัวนี้ก็น่าจะมาแทนชามี่ เอส อาร์ แหละครับดูจากทรงแล้วโอ้โหห้ามแย่งอาหารชั้นยังไงล่ะยังไงครับอนิเมะปุ๊บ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 โอเคครับแย่งชิงอาหารเหมือนเดิมโอเคเป็นการ buff เพื่อนแล้วก็แจก เอช พี อีกแล้วต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอะไรวะลืมชื่อคาโฮโนะนะครับผมก็จะมาในสาย healer นั่นเองนะครับผมโอ้โหก็เป็นสายร้องเพลงอย่างนี้ก็ต้องเป็นสาย healer อยู่แล้วแหละมาตีไปหนึ่งทีปับปับปับเอาเสียงโจมตีซะด้วยแล้วก็ฮิวเลือดมานะครับผม skill ที่สองครับผมเป็นการเต้นระบำไปหนึ่ง step ถ้วนแล้วก็สร้างโล่มานะครับผมประมาณนี้ไปแล้ว skill ที่สามทำอะไรได้มาดูสิ โอเคครับผมเป็นการไล่ลำนะฮะ แจก skill บึ๊บโอเคครับผมเป็นการน่าจะสาการ heal เหมือนเดิมโอเคครับแล้วก็มีการ buff ดามง damage ขึ้นมาเนาะต่อไปครับผมยูโน่ซีซั่นสองนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะฮะต่อให้ในอนิเมะเราจะไม่เห็นเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็เถอะแต่ในเกมเราได้เห็นนะครับผมสำหรับคนที่ชอบยูโน่ก็มาจัดกันได้ ไปครับตัวนี้ก็จะมาในสายสีเขียวนะผมในสาย debuff นะฮะทุกคนโอเค เป็นการลดความเร็วนะคล้ายๆกับตัวละครโรตัสเลยครับ แล้วก็พายุปั๊บปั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 บได้เรื่องอยู่ครับลดโจมตีไป สมแล้วที่เป็นตัวละคร debuff ครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ไม่มีทูตสวรรค์ใช่ไหมทูตลมนี่ปับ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 แจกลม แจกลมอืลมลงทันคุณ ยังไงมี debuff อะไรโอเคครับโดน damage แรงขึ้นนะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับยูโน่ต่อไปครับผมจักรพรรดิจูเลียสของเรานะครับผมโอ้โหมาเป็นสาย attacker ของตัวละครสีฟ้านะครับ ก็ตัวละครตัวนี้ติด meta ตลอดกาลแน่นอนอยู่แล้วนะฮะโจมตีไปก่อนหนึ่งทีบึบด้วยกาลเวลายังไงล่ะแล้วก็ลดความเร็วมาหนึ่งหน่วยนะครับรวมถึง skill ที่สองเป็นยังไงบึ้มว้าไปตีครับทุกคนไม่จำเป็นต้องเดินโอ้โหเท่ skill ที่สามขออลังการนะจูเลียส เพ่งเล็งถึงอัตราถ้วน แล้วก็บีบอัดด้วยเวลาปับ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 อลังการจัด แล้วก็ stun เป้าหมายนะครับผมโอเคแล้วลดความเร็วด้วย เออสุดยอดครับผมจูเลียสก็จะประมาณนี้เลย skill นี่คือผ่านเลยนะเท่มากต่อไปครับผมจักรพรรดิแม่มดของเราครับทุกคนเป็นสาย healer นะฮะของตัวละครสายสีแดงครับผม โอ้โห แม่งดูน่ากลัวจัดเลยขอ skill อย่างน่ากลัวเลยเหมือนไอเบโต้เลยนะฮะโจมตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมก็จะประมาณนี้มีเลือดไหลนะครับผมอีกหนึ่งทีโอเคต่อไป skill ที่สองทำอะไรได้สิ บีบอัดเลือดครับแล้วก็ทำ damage นะฮะตอนแรกคิดว่าจะเป็นสาย heal นะเออ skill ที่สองนึกว่าจะเป็น heal นะ โอเคผม skill ที่สามครับ ยังไงต่อใช้เลือดครับผมเป็นการใส่เป้าหมายแล้วก็บีบอัดปุ๊บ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 โอเคครับหนามที่คุ้นเคย เออเป็นการ debuff ว่ะทุกคนเป็นสาย debuff แล้วหักเลือดตัวเองด้วยนะครับผมในการใช้ skill นะครับผมนี่นะฮะแต่ที่รู้คือแบบน่าจะเป็นตัวละครที่แลกเลือดแน่เลยแล้วทำ damage ตามเลือดปะนี่ยังไม่ชัวร์นะครับต่อไปตัวละครชาร์ลอตโรสเล่นั่นเองนะครับผมชาร์ลอตตัวละครตัวนี้ก็อีกนานแหละกว่าจะมานะครับผมซีซั่นที่หกปะโอเคครับผมฟาดแซ่ไปหนึ่งทีนี่แน่ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มหน่วยมานะครับแล้วก็เป็นการ skill buff ให้กับตัวเองครับผมบึ๊บ อะไรโอเคเป็นการตัวละครลด cooldown หรือเปล่าเนี่ยไอ้บ้า skill ที่สามครับผมแจก buff อีกเช่นเคยครับ โอ้โห ไม่ดูวันนี้ไม่ค่อยสวยเลยล่ะ อ๋อก็โอเคละอลังการอยู่อลังการอยู่อ่ะก็ให้อลังการก็ได้ อลังการก็ได้นี่ก็คือตัวละครชาร์ลอตโรเร่ของเรานะครับผมต่อไปครับผมฟาน่านะฮะก็จะเป็นตอนตอนที่เขาเบิกเนตรสามตาแล้วนั่นเองนะครับผมเบิกเนตร <laughs> ก็จะมาเป็นสาย Attacker สีเขียวนั่นเองนะครับผม มาดูซิว่าจะเป็นจังไซ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวละครหัวหน้าแม่มดเลยนะทุกคนนะ ก็จะมาพร้อมๆกันเลยนะ โอเค ซึ่งผมก็มาทันด้วยแหละตอนนั้นนะฮะ โอ้ยแล้วก็ปล่อยซาลาเมนเดอร์ด้วยครับทุกคน ตอนนี้มีร่างซาลาเมนเดอร์อยู่นะครับผม แล้วก็ ulti ไปเลยครับผม มังกรขยองเดชครับ โอ้โห แม่งเท่จัดอะผมบอกเลย ไอ้สามตาเนี่ย ตั้งแต่เอเวโต้แล้วนะ ไอ้ skill นี่คือโคตรอลังการอะอุดิ โอ้โห โอ้โห อลังการจริง เอ้ย พอๆกับเวโต้เลย skill เนี่ย เรื่องอลังการเนี่ย เอ้ย ผมให้ผ่านเลยนะ คือ skill ไม่ดูหรอก แต่ความอลังการนี่คือผ่านแล้วอะ
私に寄るな。
โอ้โห เท่จัด นี่คือรอดแล้ว ต่อไปครับผม ตัวละครราชสีห์ทองคำครับ <laughs> ชิกิ เอาไม่ใช่ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะมาเป็นสาย Attacker เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตัวละครฟูเกเรออนนั่นเองนะครับผม ตีธรรมดาไปก่อน ปับปับปับโอเค ตีสามพิษเลยนะ เอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ skill ที่สองครับ เผาผลาญตัวเอง บึ้ม เผาผลาญตัวเองแบบไม่ออกไปโจมตีซะด้วย skill ที่สามครับทุกคน เฮ้ย โอเคครับ อ๋อ ยังเป็นไอ้นี่อยู่ครับ สิงโตอยู่นะครับผม ยังไม่มีซาลาเมนเดอร์นะครับ ตอนนี้หกระเบิดตู้ม โอเคครับผม เอ้ย แล้วก็ทำ damage น่าจะทำ damage ตามไอ้นี่ด้วยปะสถานะ debuff ด้วยนะ เมื่อกี้พอ debuff หายไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม skill ก็ไม่ได้อลังการเท่าไหร่ <laughs> ต่อไปครับผมตัวละครก็จะเป็นยูโน่นะครับผม ตอนนี้เขามีพูดมาแล้วนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะ ตัวละครตัวนี้ก็เป็นสาย debuff นะครับผมของธาตุสีแดงนั่นเองนะครับผม แหกกฎเหมือนกันนะ เพราะปกติเจอแต่สีเขียวนะครับยูโน่ โอเคครับ โจมตีไปหนึ่งทีครับ ขอซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ พอ เอ้ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อ เป็นการเร่งความเร็ว ต่อไป skill ที่สองครับผม ธนูครับ ดูทรงแล้ว โบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีตีหมู่ด้วยนะครับ แล้วก็ติดใบด้วยนะฮะ รวมถึง skill ที่สามครับผม เป็นดาบแน่นอนครับผม บินไปก่อน อุ้ย อันนี้สวย skill นานครับ skill นานอยู่ เอ้ย อันนี้ อันนี้ดีเลย อันนี้ดีเลย โห เท่ อันนี้คือเท่ครับทุกคน <laughs> อันนี้เท่เลย อันนี้เท่เลย แล้วติดยั่วยุ ติดลดความเร็วด้วยครับ เฮ้ย อันนี้ยูโน่ อันนี้ยูโน่สวยเลย ยูโน่เท่เลย ยูโน่ อันนี้ skill ล่างนี้เท่เลยครับ โอ้โห ยาวอยู่นะ เมื่อกี้ ความโชว์ของเขายาวอยู่นะ เออ ได้โชว์หล่อหน่อย ไม่เหมือนไอ้ราชสีห์เมื่อกี้นะฮะ ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเลย ตัวละครต่อไปนะผมก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยของวานเพชฌฆาตม่วงนะครับผม ซึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะทุกคน แต่จำได้แค่ว่ามันมีแบบว่าล่องหนได้นะครับผม เฮ้ย หรือว่าในเกมนี้ล่องหนได้แล้วตีไม่ได้วะ <laughs> โอ้นั่นก็โกงไปนะฮะ อ๋อ นี่ก็เป็นอันการเอาลักสแตมมันโจมตีนะครับผมสำหรับอากาศนะครับ เป็นการยังไงต่อ โปร่งแสงสร้างโล่ โอ้โห แกโปร่งแสงทั้งที่นะเว้ยแก อ๋อ แต่อย่างว่าครับผมเขาไม่ใช่สายตัวละคร damage นะครับทุกคนนะ โอเคครับ น่าจะเป็นแบบสายช่วยเพื่อนเต็มรูปแบบเลยดูจากทรงแล้ว <laughs> ชัดเจน ช่วยเพื่อนเต็มรูปแบบว่ะ โอเคครับผมตัวละครตัวนี้ก็เป็นสาย support ไงทุกคนเนาะเลยไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ต่อไปครับผมตัวละครโกสนะครับผมใช่ปะวะ เป็น support นะครับผมของ season สองนะครับผมก็จะมาคู่กับมารีด้วยนะฮะ ขนาดในเกมมันยังเอาน้องมาด้วยโอ้โหสุดยอดหมาผมตีธรรมดาไปหนึ่ง step ถ้วนโอ้ยปล่อยลำแสง โอ้โหชัดเจนวันเกนกินี่หนึ่งทีอีกรอบหนึ่งชอบอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว skill ที่สองครับผมเป็นการ buff นะฮะผมมองขึ้นบนฟ้าแล้วก็สร้างอะไรมาฮะอ๋อบวก damage นะครับผมโอเค skill ที่สามครับ ยังไงต่อ เอาจกสองตัวเองเจอมารีครับทุกคนโอ้โหหัวใจวายตายหรือเปล่าเอื้อเรียบร้อยตายจริงว่ะ เอ้า อ๋อเป็นการแจก buff และหักเลือดตัวเองโอ้ยชีวิต โอ้ยไอ้นี่มันก็จะอินแบบอนิเมะเกินไปนะเออหักเลือดตัวเองด้วยแล้วก็เป็นการแจก buff มา <laughs> คือเจอมาจริงแล้วก็หักเลือดตัวเอง what the fuck อันนี้ชอบอ่ะอันนี้ชอบพิเศษเลยนะฮานี้ได้ฮาอยู่ครับอันนี้ได้ฮาอยู่ต่อไปตัวละครกระบองเหล็กของเรานะครับผมแมกมานะฮะ <laughs> เป็นตัวละครสาย Attacker สีแดงด้วยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้จะออกมาแบบว่าสายพลังนิดนึงนะครับผมนี่นะฮะโอ้โหโคตรเท่พังตามอนิเมะที่มันพูดไว้เลยโอ้โห แกนี่ก็เอาตามในอนิเมะเขาพูดจริงๆนะ โดนล้อเลียนนี่ครับผมฟาดไปนี่ใส่ไอ้เจ้าลักหน่อยหนึ่งที ติด debuff เผาไหม้โคตรเยอะและอีกรอบหนึ่งครับทุกคนโอ้โหจับมาอุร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 าโอ้โหนี่ชัดเจนครับตีใส่ไอ้ลักล้วนๆครับ ชัดเจน <laughs> โอ้โห skill นี่คือแบบสาย damage ที่แท้ true แน่นอนอ่ะดูจากทรงและในการที่ทำ damage มาเนี่ย damage แบบหนักแน่นแน่นอนครับผมสำหรับไอ้ตัวละครนี้นะฮะ ต่อไปกันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครฮาโลวีนนะครับผมชามี่จังนะฮะซีซั่นที่ห้านะครับซึ่งไม่ชัวร์ว่าตัวละครตัวนี้จะมาเซิร์ฟไทยปะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการฉลองฮาโลวีนด้วยไงทุกคนนะโอเคผมโจมตีไปก่อนนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็มาเป็นสาย damage ด้วยนะชามี่คือแหกกฎมากๆเลยคือปกติเขาจะมาเป็นแบบว่าสาย support ไงเออ โอเคผมทำ damage เป็นการแจกลูกกวาดไปครับ และ ultimate ครับผมปรุงยาพิษครับ โอ้โห เอ้าแล้วกินทำไม อ๋อเป็นเป็นร่างยักษ์ต่อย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 อือโอ้โหสุดยอด <laughs> ได้หาอีกไอตัวนี้ เอาหาล้วนนะครับผมโอ้โหสุดยอดต่อไปครับทุกคนตัวละครไหนอีกวะเนี่ยนี่ครับผม ตัวละครโนเอลจังครับผมโอ้โหน่ารักมากไม่รู้ว่าคือแบบเก่งหรือเปล่าอ่ะแต่ที่รู้คือน่ารักไว้ก่อนแล้วครับผมตัวละครตัวนี้ก็มาเป็นสาย debuffer นะครับผมของสีฟ้านะจ๊ะโอเคครับผมความน่ารักเขานี่คือสุดยอดโอ้โหหงุดหงิดแบบน่ารัก โอ้โหนี่ฉัน main ตัวละครตัวนี้ยังไงล่ะทุกคนไม่ต้องตกใจไป <laughs> โนเอลคือนางเอกที่แท้ true ครับไปครับผม skill ฮึบปล่อยน้ำแบบฟักทองครับทุกคนเอาไปขู่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทำ damage แล้วก็ act สวยหนึ่งที เออได้อยู่ครับผมมียั่วยงยั่วยุแล้วก็เป็นการหักดาบนะฮะโอ้โหอยากจะอยู่นานๆจริงๆเลยตัวละครตัวนี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนชลดานะครับผม <laughs> โอเคครับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมาเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมโอ้โหโคตรเท่ตัวละครตัวนี้ก็มาเป็นสาย Attacker สีเขียวนั่นเองนะครับผมตามคอนเซปต์นะครับโจมตีไปหนึ่ง step ถ้วนครับแล้วก็มีเรื่องเลือดไหลไป skill นี้เอออันนี้มันคือมาในธีมครูนี่หว่าทุกคนอันนี้มันใช้ ไม้บรรทัดนี่หว่าไม้บรรทัดสามเหลี่ยมอะ <laughs> ทำ damage ครับทุกคน โอ้โหความ art นี้มันอะไรกัน เอ้ยบูมแรงครับทุกคนฟูมไปบึ้มนั่งแบบหล่อๆซะด้วยนี่เราติด stun ไปหนึ่งตัวละครนะครับเอ้ยเราทำ damage กระจายไปด้วย เป็นการ damage สุ่มป่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบครับ เป็น damage สุ่มหรือเปล่าฟาดไป ฟาดไป โบะไปที่หน้าบึ้มโอเคครับผม damage สุ่มไหม โอเคสุ่มจริงๆด้วยสุ่มโดนไปอีกหนึ่งรอบตัวละครต่อไปนะครับผมแรงกิตของเรานั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้มาเป็นสาย Attacker นะครับผมสีเขียวด้วยกัน ใช้ damage ก็น่าจะเป็นพวกแบบทะลุมิติตบไปหนึ่งทีโอ้โหผมบอกเลยว่ามีผมมีความชอบตัวละครตัวนี้มาเป็นการส่วนตัวนะครับโดยการที่มันมั่นหน้าดีนะฮะอันนี้คือชอบจริงๆนะ <laughs> โอเคเป็นการลด เอช พี ตัวเองแล้วก็เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่ม เอช พี อีกหนึ่งรอบอีหยังวะ แล้วก็หลุมดำมาหน่อยเพื่อนโชว์ไปหน่อยหลุมดำแกน่ะโอเคต้องแบบนี้ดิวะเออต้องสวดแบบนี้อีกสัตว์ใจมากต้องเหมือนในอนิเมะหน่อยบุมบัมบัมบัมโอเคครับประมาณนี้เลย โอ้แล้วแจกดีบง debuff เยอะแยะมากมายนะฮะโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ โอ้โหเทยุเทยุนะฮะตัวละครสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นระดับ เอส อาร์ นะครับผมมาเป็นสาย supporter นะครับผมเป็นปู่ของเออเขาเรียกว่าอะไรผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะฮะมันมาเป็นแบบให้เล่นเกมเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ความบรรลัยกันก็มาเยือน เกาะสมุทรแกงไงล่ะโอเคทำ damage ประมาณนี้เลยนะครับผมรวมถึง skill ท้ายครับผม สร้างภาพจำลองขึ้นมาเอาไปกินไอปลาอะไรเนี่ยง้ำ หนึ่งทีด้วยกันสับไป โอเคแล้วก็แจก buff มาหนึ่งรอบด้วยกันนะฮะโอเคครับทุกคนนี่จะเป็นการพามาส่องแล้วกันนะผมสำหรับ skill ตัวละครทั้งหมดนะครับผมของเซิร์ฟนี้นะครับผมที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับผมซึ่งผมก็แนะนำนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็แนะนำว่าลองไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่เคยดูนะแล้วผมก็ลองไปดูรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยละกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะฮะถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเยอะมากๆนะครับอยากดูอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.